ไฟมังกรร้อนจ้า เรียบร้อยไปครับผมวายลงแล้วลงแล้ว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้า Ao Jun กันผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับผมยังใช้ Ao Jun อยู่นะเป็นหุ่นที่เล่นดีเล่นสนุกอยู่เลย Ao Jun ในคลิปนี้นะผมจะใช้ปืนเทลครับปืนเทลของผมอยู่ที่ MK3 แล้วนะ damage จะอยู่ที่วินาทีละ 12,915 ครับผมแรงเท่ากันทุกระยะเลยทั้ง 600 เมตร ส่วน Ao Jun ของผมนะครับผมอยู่ที่เวล 6 เขียวนะ เลือดจะอยู่ที่ 175,000 ครับผม speed จะอยู่ที่ 48 ไมล์ส่วนการกัดกร่อนจากไฟความสามารถนะครับผมจะอยู่ที่ 475 ไม่ใช่สิ <laughs> Ao Jun ของผมนะครับเวล 6 นะ MK2 ครับผม เลือดจะอยู่ที่ 175,000 ครับ speed จะอยู่ที่ 48 ไมล์ต่อชั่วโมงส่วนความสามารถนะครับผมพ่นไฟไปจะแรง 475 ครับผมส่วนกัดกร่อนเนี่ยจะอยู่ที่ 24 ต่อวินาทีครับ นักบินผมใช้นักบินหยางลีนะครับผมเวลาบินเนี่ยมังกรของผมก็จะเห็นเปิดตาทิพย์ได้อะไรได้ครับผมจะเล่นโอโรจิได้หรือว่า จัดการพวกที่หายตัวได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันบินสั้นมากๆเลยไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ยสิส่วนสีนี่ครับผมนี่สีนี้ผมชอบมากๆนะไอ้สีไซเบอร์เนี่ยผม มันผมว่ามันเท่มากๆเลยสีแต่ก่อนนี้เขาขาย 10,000 ทองเลยนะ โอ้โหแล้วตอนนี้ครับเขามาเหมือนแบบมาแจกในสมุดหรือว่าอะไรสักอย่างนะไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ได้มาครับผมชอบจริงๆสีนี้นะสีเขียวสีม่วงนี่เรืองแสงด้วยกลางคืนนะเวลามุดเข้าไปในถ้ำอะไรเงี้ยมันจะเรืองแสงเลยครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเจ้า Ao Jun Hel เนี่ยมันยังจะเล่นดีอยู่หรือเปล่าครับผมไปกันเลยวู้ฮู้เกมนี้ด้วยจุดสัญญานะครับผมด่านสปริงฟิลนะ เปิดด้วยโอโรจิครับผม ไปกันเลยโอโรจิ อ๋อ อุ้ยเสากลางไปกันบึ้มเลย อุ้ยโอโรจิเสากลางเพียบเลยอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละจัดการมันเลยเพื่อนๆ โอ้โห ทันไหมอ่ะ ไม่ทันแล้ว โอ้ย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  โอ้ยเกิดแน่ๆครับผมเพราะว่าเขาเหยียบเสาได้นะ นั่นไง เกิดฮอกมาด้วย เรียบร้อยไปครับผม มาตลบหลังดีกว่า เชลเชลเชล เว้ย ดีโลสิแล้วอ่ะ <laughs> 10 วินาทีแห่งความว่างเปล่า ไอ้มังกรน้อยโอโรจิ โว้โว้โว้โอเคครับเดี๋ยวเราต้องแบบแอบเอาก่อนนะเชลเชลเชล เรียบร้อยไปเว้ยเฮ้ยเชลใหม่ตัวหนึ่งเชลใหม่ตัวหนึ่งฮิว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  โอ้ยเสร็จเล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 ยหายตัวก่อนแล้วไปละพ้นระยะละ100 เมตรกันครับผม โอ้ แหมมิโลมิโลเสร็จเลยแหมโดนเยอะเกิน นั่นนะ มาต่อไปนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะลงนี่แหละมังกรนี่หว่าครับผมเอาจุนนะใช้เฮล ยึดเข้าไปติดโล่ติดโล่ บินแล้วครับเขาจะเห็นเราก่อนนะ เรียบร้อยเรียบร้อยจ้าจ้าจ้า ว้าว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  มีตัวไหนไหมเพื่อนเรา ถ้าเกิดไม่ได้เสานี้มันก็แย่นะผมว่าเดี๋ยวมันก็จะแบบแย่เลยแหละ โอ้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 เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จเสร็จเสร็จ โอ้ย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 เราต้องไม่เหยียบเสากลางคือว่าไงต้องเอาเสากลางคืนให้ได้นะ เรียบร้อยไปครับผม โอเคมังกรอยู่ข้างนอกนะเพื่อนเราน่าจะเอาได้นะเฮ้ยมาเกิดมาอีกตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนเราก่อนครับผม ไฟร้อนๆไปกินพวก damage เข้าไปนิดหน่อย เฮ้ยเข้าไปครับผมได้แล้วสาวเรา เว้ยเว้ยเว้ยปืนแดงปืนแดง เสร็จเลยเสร็จเลย หลบก่อนครับ โอ้ยเสาบ้านเราเฮ้ยเขาจะบุกเสาบ้านนะ หนีหน่อยสิเฮ้ยจะได้ช่วยกันยิง จะได้ช่วยกันยิงหน่อยนะ โอ้ เสาเปลี่ยนเลยครับผม เสร็จการเสาเปลี่ยนเอาเลือดไปอีกฮิวฮิว แนนมาแนนมาเอามียังอยู่อีกเหรอยังอยู่อีกเหรอ ไปแล้ว ไฟมังกรร้อนจ้า เรียบร้อยไปครับผมวายลงแล้วลงแล้ว เน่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  โว้โว้โว้มังกรเหมือนกันมังกรเหมือนกัน ไปฟ้าบินแล้วครับผม โอ้ ฮุกเวิร์ก damage เข้าไปนิดหน่อย 70% เท่านั้นเรียบร้อย โอ้ฟ้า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 ร่วงร่วง ตกกระจายหมดเลย เขามีตาทิพย์นะครับผมลงแล้ว เสร็จแต่ <laughs> โอ้ยอยู่กลางลานเลยอ่ะ ตาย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 โอ้โหโล่ฮุบวบเลยหลบหลบหลบทันไหมเนี่ย เย่เรียบร้อยแล้วครับผมออนดีกว่า นี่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 เอาหมิงครับผมเฮ้ยเอาจุนเฮ้ยมาหมิงเหมือนไงเหรอ เอาจุนจ้า แน่แน่ไอ้นู่นไอ้นู่นนะนู่นนะมาได้ทำเพื่อนเราได้อย่างไร นี่ครับผมเรียบร้อยไปอุ้ยโหโคตรแรงแค่เฉียวๆนะเนี่ย ป้า แรงเกิน โอ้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  มามามา โอเคโอเค นี่นี่นี่ เรียบร้อยไปครับผม หายตัวแล้วอุ้ย ปืนแดงด้วยอ่ะ ว้าวว้าวเฮ้ยเสากลางไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวลองขับไปเดินไปดูเสากลางครับผม โอเคปิดล้าไปก่อน โว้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  โอ้เฟลเลียครับ ว้าวว้ายว้ายเสร็จไปเสร็จไปอุ้ย ว้ายว้าวว้าวหูปืนแดงอีกแล้ว คือแบบอะไรเนี่ย every time เลยอะแบบปืนแดงตลอดเวลาอะไรวะ โอ้ย แล้วคุณรู้ไหมเนี่ยกว่าจะแบบจะบินได้อีกครั้งหนึ่งมันโคตรนาน มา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  วิเลือดเด้งอ่ะเลือดเด้งอ่ะยันแม่ไปเลย ปึ้ม มาจ้ามาจ้าอุ้ยโคตรเด้ง เด้งมาเจอไฟมังกรครับผม อะไรก็ต้านทานไม่อยู่อุ้ยตาทิพย์ตาทิพย์ตาทิพย์สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เสร็จเลยครับเสร็จเลยโอ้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 ยทำไมขยับไม่ได้ อ้าวโอ้ยรู้แล้วขอโทษไปแล้ว อุ้ยมีตาทิพย์ไงคือแบบ อะไรวะติดเซนไอ้ quantum sensor ด้วยอ่ะ โอ้ยโอ้ยติดติดเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยบินแล้วบินทันไหม quantum sensor ใช่ไหมตาทิพย์ใช่ไหม เอ๊ะโว้ย <laughs> ครับ เผื่อเผาได้เป็นแบบกลุ่มๆมา เผากันทั้งวงเผากันทั้งวง ให้มันวอดวายกันไปอู้หูติดโล <laughs> วาย ไปแล้วครับผมมังกรต้องแอบแอบไปก่อนละ ตอนนี้มังกรซ่าไม่ออกเลยนะ บินแป๊บเดียวเอง ติดล้านไปก่อนเฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วเสร็จเลยครับเสร็จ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  จะอะไรกับเราเนี่ยฮะ โอ้ยติดล้านเลย ถอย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  อู้ยแอมเต็มแล้วแอมเต็มแล้ว มาเอาเลือดก็เต็มอยู่จะฮิวทำไมเนี่ย นี่มันเปลือง power cell ว้าวว้าว <laughs> นู่นแล้ววงแอมเราอยู่นู่น <laughs> ลอยอยู่ข้างๆทำไมไม่มาติดตัว อุ้ยเขาอึดมากเลยอ่ะไอตัวเชลเขาเนี่ยนะ โอเคโอเค ไปแล้วบิน เผาตัวนี้ก่อนเผาตัวนี้ก่อนตัวอะไรไม่รู้ เผาไปวับเรียบร้อยอุ้ยลงแล้วลงแล้วโอ้โหลงข้างบนเลยนะ กากันจริงๆเราอู้มาแล้วยานแม่อ้ายหลบหลบหลบ อุ้ยฟ้าบฟ้าบฟ้าบ เสร็จกันเสร็จกัน อะไรเนี่ยโอ้ย กลับมาลงจอดกันแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมว่าเอาจูนในนามมาถ้าเกิดเล่นแบบรักษาจังหวะคอยคุมเชิงดีๆนี่ผมว่ามันก็เล่นได้ดีเล่นยังเล่นสนุกอยู่นะเพราะว่าไฟมันก็ยังถือว่าแรงมากๆอยู่เลยครับผมจัดการเฟนเลียจัดการเชลจัดการเลเวนแนนผมว่าก็ยังยิงเข้าเนื้อมากๆเลยนะพวบๆเลยนี่ขนาดผมยังไม่ตันด้วยแหละ ไฟยังแรงมากๆเลย โมเนอะถ้าเกิดเนี่ยนิวเคลียร์ Amplify ผมนะแบบมันขึ้น80เมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับผม สนุกบันเทิงแน่นอน แล้วยิ่งแบบใช้กดฮิวเลือดปุ๊บมีโมดูลเด้งขึ้นมาแบบไอ้โมดูลยิงฮิวเลือดแล้วยิงแรงขึ้น 70% อะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ยิ่งโคตรแรงโคตร OP เลยครับผม นะแต่ว่ามันก็ยังถือว่าเป็นหุ่นที่แบบเป็น meta มายาวนานที่สุด ในสายเกมเลยครับผม เพราะว่ามันเป็น meta มาเป็นปีเลยนะ นานมากๆเลยครับผมเพราะตั้งแต่มันออกเปิดตัวมาเนี่ยเสร็จหมดเลย <laughs> แล้วผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมเพื่อนยังใช้เอาจุนกันอยู่หรือเปล่าใช้ปืนอะไร บอกกันได้นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนนะสวัสดีครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เอาจุน